This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังเคยไหมครับ เราว่าเราอะนิสัยดี แต่มีคนหาว่าเราเฟก เป็นคำที่เจ็บปวดนะ ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากได้ยินคำนี้อธิบายตัวตนของเราเลย เพราะว่าหลายๆ ครั้ง ไม่ต้องหลาย ๆ ครั้งทุกครั้งอะเราเป็นคนดีอะเราเป็นคนตั้งใจจะให้คนที่อยู่กับเรารู้สึกดี อยากจะบอกเขาว่าเราแบบอยากช่วยเหลือ เขามีอะไรดี ๆ อยากจะพูดแต่สิ่งดี ๆ ให้กับผู้คน แต่กลับมีคนตีความว่านั่นคือการไม่จริงใจ มันคือ fake insincere phony เคยได้ยินคำว่า phony ไหมครับ Phony เหมือนโฟนที่แปลว่าโทรศัพท์นี่แหละ phony a phony person ก็คือคนที่ fake คนที่แบบปากหวาน แต่ไม่รู้ก้นเปรี้ยวหรือเปล่านะ แต่หมายถึงว่าแบบปากหวานแบบโอ้ยดีไปหมด ชื่นชมไปหมด อะไรอย่างเงี้ย phony ปลอมอ่ะปลอม เป็นคน fake เป็นคนปลอม เสแสร้งใส่หน้ากาก มีความตลบตะแลง อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาว่ากันในเรื่องของแบบ genuine things you do that make people think that you are a phony person or a fake person สิ่งที่เราว่าเราจริงใจแล้ว แต่คนยังเข้าใจผิดหาว่าเรา fake อันนี้จากบทความอันหนึ่งที่ไปอ่านเจอมาด้วยก็คือ the difference between genuine kindness and fake kindness น่าสนใจนะ kindness คือความที่มีจิตใจดีใช่ไหม ความจิตใจดีความดีของเราเนี่ย ทั้งที่มัน genuine genuine คือจริงแท้ แต่ถูกคิดไปว่ามัน fake มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเขาบอกว่า sucking up to people suck up to someone แปลว่าประจบประแจง มันเป็น kindness ที่เรียกว่า manipulative kindness เคยไหม Have you ever had that uncomfortable feeling when someone is treating you with an unusual level of kindness? Uncomfortable feeling คือความรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัว เวลาที่มีคนปฏิบัติกับเราด้วย an unusual level of kindness เป็นความใจดีในเลเวลที่ผิดธรรมดามาก unusual มาก คือบอกอู้ทำไมดีขนาดนี้ ประมาณนั้นเนี่ย ความรู้สึกนี้เคยเจอไหมครับ บางคนดีดีจนเราไม่สบายตัว และ in the back of your head คือแบบในใจลึกๆ เราจะรู้สึกแบบอดคิดไม่ได้ว่า what do you really want?
นี่มันต้องการอะไรหรือเปล่ากันแน่เนี่ย ที่มาดีกับเราขนาดนั้น เราอดคิดไม่ได้ว่าเขาใจดีหวังผล ดีกับเราเพื่อหวังผล manipulative คือพยายามจะชักใย พยายามจะหลอกใช้ พยายามจะทำให้เราทำตามที่เขาต้องการโดยไม่ได้บอกตรงๆ นั่นคือความ manipulative การ manipulate people ใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งคือ over sweetness มันคือ cordial kindness เขาว่า cordial C O R D I A L cordial มันคือความ friendly นั่นแหละ แต่มีความ formal และความ polite อยู่ มันเป็นความรู้สึก เป็นการแสดงออกเป็นมิตรและอบอุ่นตามมารยาทสังคมที่ควรมี มันเลยเป็น kindness แบบเป็นพิธีประมาณหนึ่ง เช่น Have you ever had someone who wanted so much to show you that they like you, that they care, that they're a good person? เคยเจอไหมบางคนที่เรารู้สึกได้เลยว่าทำไมต้องแสดงออกขนาดนั้นว่าเขาชอบเราเหลือเกิน หรือเขาใส่ใจเราเหลือเกิน หรือเขาเป็นคนดีนะ เคยเจอไหมคนที่แบบแสดงออกทุกอย่าง พูดมีท่าทีทุกอย่างเพื่อแสดงออกถึงความดีงามของเขา และความมีมิตรจิตมิตรใจของเขาที่มีต่อเราว่า ฉันชอบเธอมากเหลือเกิน เราใส่ใจห่วงใยเธอมาก และฉันทำสิ่งเหล่านี้เพราะฉันเป็นคนดีมาก ถ้าเราถึงกับรู้สึกว่าเขาแสดงสิ่งเหล่านี้มากเหลือเกิน เราอาจจะรู้สึกใช่ไหมว่าแบบเฟกปะเนี่ย จริงเหรอ รู้สึกขนาดนี้จริงเหรอ สมมติไม่ได้สนิทขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกชื่นชมเรามากแล้ว หรือห่วงใยเรามาก เออห่วงมาก ห่วงใยแคร์มาก ทั้งๆที่ไม่ได้สนิทขนาดนั้น เราจะอดรู้สึกไม่ได้ครับว่าเขาเฟกแล้วบางทีเขาจะแบบ suffocating, it's suffocating เขาว่า suffocate มันคือทำให้หายใจไม่ออก อึดอัด เพราะว่าโอ้ยดีเหลือเกินดีมากดีมากแคร์มากห่วงใยมาก ต่างๆ Maybe they compliment everything you do or laugh at everything you say. เคยเจอไหม คนที่เราพูดอะไรก็ชมไปหมด เราพูดอะไร เขาก็ขำขำให้เราไปหมดเนี่ย จริงๆ กะให้มันแบบขำๆนิดนึง แต่หัวเราะแบบเยอะมาก เพราะเขาอยากจะให้เรารู้ว่าเขาเห็นด้วยกับมุกของเราอย่างยิ่ง อย่างเงี้ย โอ้ยตลกจังเลย หรือโอ้ยเธอทำอย่างนี้มันดีจังเลย ดีมากๆ ซึ่งเราก็จะอดรู้สึกไม่ได้ว่า จริงเหรอวะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ในขณะเดียวกันลองมองกลับไปว่ามันจะมีคนหลายคนที่เขารู้สึกและเป็นคนแบบนี้และแสดงออกอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แต่ทีนี้การแสดงออกเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินกว่าที่เขารู้สึกไปมาก จนมัน overwhelming และ suffocating สำหรับเรา And people can have the best of intentions, genuinely wanting to make the people around them feel good. มีหลายคนที่เราเชื่อรวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับ ว่าเราก็เป็นคนมีเจตนาดี และเราต้องการทำให้ทุกคนรอบๆตัวเราเนี่ยรู้สึกดี But what happens in effect is that people don't feel like they're permitted to be themselves. They just can't have a shitty day without having someone nagging at them, trying to cheer them up. บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่ว่าเขาจะล้มเหลว เขาจะ fail เขาจะล้มหน้าฟาด เขาจะมีวันห่วยๆยังไง เราก็ยังจะตามให้กำลังใจเขาอย่างไม่หยุดหย่อน พยายามจะ cheer up เธอทำได้จริงๆ แล้วมันเป็นความซวยของเธอเอง ฉันมั่นใจในตัวเธอ เธอต้องยิ้มสิ ลุกขึ้นสู้เดี๋ยวนี้ เธอต้องมุ่งไปข้างหน้า ต่างๆ ซึ่งเขาเจตนาดีไง เขาไม่อยากให้เรา feel down ไม่อยากให้เราเศร้า แต่เราจะรู้สึกอึดอัดเพราะว่าเดี๋ยวนะให้กูเศร้าหน่อยเหอะ เรื่องที่กูเจอมามันเศร้าจริงๆนะเว้ย ขอเศร้าขอผิดหวังในตัวเองนิดนึง รู้สึกเหมือนเราไม่ได้รับอนุญาตให้รู้สึกในสิ่งเหล่านั้นที่มันก็เป็นปกติมันเป็นความรู้สึกที่เราต้องข้ามอะแต่เราต้องรู้สึกก่อนเราค่อยก้าวข้ามทีหลังนะเว้ยไม่ใช่แบบตัดทิ้งหรือว่ากดเก็บไว้ให้หมดเลย เราจะรู้สึกว่าเขา nag เรามากเลย nag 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 มันคือแบบรบเร้าทำให้เรารำคาญกับความพยายามจะ cheer up ของเขาอะนั่นแหละจะทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนแบบ โอ้ย fake ทั้งที่จริงๆเขาอาจจะปรารถนาดีจริงๆแหละ เพราะฉะนั้น the objective of kindness is not to make people feel great all the time. Is to make people feel validated, seen and respected. จุดประสงค์ของความแสดงความใจดีต่อกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกดีตลอดเวลาก็ได้นะครับ แต่มันต้องทำให้เขารู้สึก validated. Validated คือ accepted ได้รับการยอมรับ และไม่ตัดสิน ให้เขารู้สึกว่า seen seen ที่เป็น verb ช่อง 3 ของ verb to see เนี่ยแปลว่าเรามองเห็นเขา เออ เราเห็นนะว่าเธอกำลังรู้สึกอะไร เธอทำอะไร and respected และเคารพในสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขารู้สึก สิ่งที่เขาพูด นั่นต่างหากคือ kindness นั่นต่างหากคือการแสดงความใจดีอะ ไม่ใช่ว่าต้องอวยตลอดเวลา ต้อง cheer up ตลอดเวลา อันนั้นมันก็อาจจะใช่นะครับ เป็นรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าสมมติเกิดมันมีแต่อย่างนี้ เยอะๆ รัวๆ ในทุกสถานการณ์ โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ มันจะดูน่ารำคาญและ suffocating อย่างที่บอก แล้วมันจะดูเหมือน fake เพราะดูเหมือนว่าเขาตั้งใจจะทำอย่างนี้ตลอดเวลา เขาบอกว่า we need to push kindness beyond civility, politeness, or the social dance of exchanging pleasantries. เขาว่า civility ก็คือความศิวิไลซ์ความสุภาพ ความมีเป็นมารยาท ความมีอารยะต่อกัน เราจะรู้สึกว่าเราต้องใจดีต่อกัน เพราะเราเป็นคนมีอารยะ เราเป็นคนสุภาพ polite หรือว่าเป็น social dance of exchanging pleasantries การ exchange pleasantries ก็คือการโอภาปราศัย พูดจาแบบมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกัน เขาบอกว่าเราต้อง push kindness ไป beyond สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกแค่ว่าต้องทำเพื่อที่จะได้เป็นคนดี มีซีวิไลมีมารยาท แต่เราต้องเข้าใจจริง ๆ ว่าคนเราแสดงความ kindness ต่อกันเพราะอะไร เพราะเราต้องการจะบอกเขาว่าเรายอมรับเขานะ เราไม่ตัดสินเขานะ เราเคารพเขานะ เราเห็นนะว่าเขาเป็นคนยังไงจริง ๆ นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าสำคัญมากเลยนะ และมันอาจจะทำยาก เพราะการทำแบบผิวเผินมันง่ายกว่าไง ผู้ชมมันง่าย หรือการบอกว่าแบบโอ้ดีจัง สวยจัง เท่จังมันง่าย พูดแล้วจบแล้วก็ไปละ เราได้ชื่อว่าเราเป็นคนพูดดีทำดี ดูเหมือนคิดดีไปแล้วอะไรเงี้ย แต่นั่นแหละครับทำยังไงให้มันพอดีและเหมาะสม เราจะได้ไม่ถูกหาว่าเฟกสรุปคือยังไง 1. ผมว่านะ ใจดีพอสมควรครับ และอย่างมีที่มาที่ไปนึกออกปะไม่ใช่ว่า อุ๊ยทำไมดีกับเราขนาดนี้ สนิทหรือรักกันขนาดนั้นก็ยังเลยนะ แต่ทำไมดีจัง เนี่ยคือใจพอสมควร ใจดีพอสมควรและมีที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ถ้าไม่รู้สึกชื่นชมก็ไม่ต้องพูดชมก็ได้ ถ้าไม่รู้สึกขำขนาดนั้น ก็ไม่ต้องช่วยหัวเราะให้ก็ได้ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ความเฟกมันจะมาจากการที่แบบ <laughs> หัวเราะขำไปโดยที่แบบ จริงเหรอตลกขนาดนั้นเลยเหรอขำเป็นมารยาทมาก บ่อยๆ ก็ดูเฟกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพยายามทำให้ทุกคนรู้สึกดีตลอดเวลา และอันนี้สำคัญเนาะกล้าที่จะแสดงออกเท่าที่เรารู้สึกครับ ต้องฝึกแสดงออกเท่าที่เรารู้สึก เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกแบบต้องเบิ้ลเบิ้ลความรู้สึกขึ้นไป ให้มันดูดีงาม รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีว่ะ แต่เราจะบอกว่า ดีมากแกมันดีมาก เพราะเรารู้สึกว่าดีกรีเนี้ยจะทำให้คนรู้สึกดีมากและชอบเรามากขึ้น ซึ่งจริง ๆ อาจจะเปล่านะ ไม่ใช่ ลองฝึกกล้าที่จะแสดงออกเท่าที่เรารู้สึก เพราะฉะนั้นมันจะรวมหมายถึงการกล้าพูดคำว่า ไม่ค่อยอ่ะด้วยนะ สมมติเพื่อนทำขนมมาให้กิน ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเรากล้าพูดคำว่า ไม่ค่อยป่ะแบบอร่อยไหมแก ไม่ค่อยอ่ะ กล้าพูด เพราะว่าถ้าเกิดจะบอกว่า อร่อยมาก เราก็จะสะสมความเป็นคนเฟกต่อไป แต่การไม่ค่อยอ่ะเราพูดแบบดีๆ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องด่า ไม่ต้องแซะ ไม่ต้องทำให้เขารู้สึกแย่ แต่นี่คือความจริงใจของเรา สมมตินะ เป็นเพื่อนที่สนิทระดับหนึ่ง แล้วเรากล้าบอกว่า เฮ้ยไม่ค่อยว่ะแก เราว่านะ มันอย่างนี้ดีกว่าไหม หรือว่าแกกับปรับปรุงตรงนั้นไหมติเพื่อก่อไป อันเนี้ยจริงใจแล้วผมเชื่อว่า เพื่อนที่ดีก็จะ appreciate ว่าเฮ้ยเพื่อนมันกล้าบอกตรงๆว่ะ มันไม่หลอกเรานะครับ not really กล้าพูดคำว่า not really หรือ not for me มันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่แบบฉันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของขนมแกป่าวะ ฉันถึงไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบมันขนาดนั้นเนี่ยเช่นแบบเอ้ยเราไม่ได้เป็นคนชอบกินหวานนะเว้ย ให้เราชิมอ่ะเราอาจจะแบบไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะเว้ย เพราะฉะนั้นแบบ maybe it's not for me ก็ได้ หรือคำกลางๆอย่างแบบ it's nice ก็ได้นะครับคำว่า it's nice มันอาจจะฟังดูเป็นการแบบการเฟกอะแต่เราแสดงออกแต่พอดีได้นะ it's nice แล้วจบ เราชมตามมารยาทก็ได้ แต่คุมดีกรีเอาไว้ ไม่ให้มันกลายเป็นแบบอวยทั้งที่ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเนี่ยหรือสมมติอ่ะกลับมาที่เรื่องขนม I'm just not the biggest fan of chewy soft baked cookies เราไม่ใช่คนที่ชอบคุกกี้แนวแบบเหนียวนุ่มนะเว้ย ออกตัวได้นะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ใช่กรรมการที่ดีที่สุดในการตัดสินว่าขนมที่แกทำมาดีหรือเปล่า because I'm not the biggest fan of this ไม่ได้เป็นคนชอบสิ่งนี้อยู่แล้ว หรือว่าสมมติเพื่อนทำหนังสั้นอะไรเงี้ยดูแล้วแบบชอบไหม Well, it might not be an Oscar material, but I could definitely see lots of people liking this movie.
มันอาจจะไม่ได้ดีระดับออสการ์นะเว้ยแต่เฮ้ยเราว่านะมันต้องมีคนที่ชอบแบบนี้เยอะมากแน่เลยอะ แต่นั่นคือเรากำลังบอกว่าแบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะเฮ้ยแต่เราว่านะถ้ามันเป็นคนกลุ่มนี้ต้องชอบแน่เลย ผมว่ามันคือการพยายาม ทำการบ้านให้เพื่อนจริงๆอะ ว่า ถ้าเกิดมันไม่ได้ ชอบขนาดนั้นเราจะบอกเขายังไง มันเป็นการยอมเสียเวลากับการแบบโอเค let's think about this how should I tell my friend what I like or don't like about this thing really ไม่ใช่แค่ชม อวยไปให้จบๆแล้วก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับน่าจะฝากเอาไว้เนาะกับทำดียังไงให้ไม่เหมือนเฟกใส่ชาวบ้าน ฝากไว้แล้วถ้าสมมติเกิดคุณมีประสบการณ์นะครับกับการอาจจะโดนคนหาว่าอย่างนี้หรือว่าเคยเจอคนแบบนี้แชร์กันได้นะครับทางคอมเมนต์ด้านล่างเลยเราอยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเคยเจอประสบการณ์ยังไงมาบ้างแล้วพูดยังไงไปบ้างหรือว่าเราทำตัวยังไงไปนะครับกับเรื่องกรณีนี้ครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ phony P H O N Y phony แปลว่า fake แปลว่าปลอม หลอกลวงเสแสร้งใส่หน้ากากต่างๆนั่นคือ phony suck up to someone คือประจบประแจงครับ suck up to someone cordial เป็นมิตรและอบอุ่นตามมารยาทอันดีในสังคมที่ควรจะมีนะครับนั่นคือ cordial suffocate ทำให้หายใจไม่ออกทำให้อึดอัดครับ suffocate nag รบเร้าทำให้รำคาญนะครับ nag validated ได้รับการยอมรับโดยไม่ถูกตัดสินครับ validated civility ความสุภาพ ความมีมารยาทความเป็นผู้มีอารยะต่างๆนะครับ civility exchanging pleasantries ก็คือการพูดโอภาปราศัยกันนะครับมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกัน exchange pleasantries และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,668 คำและสำนวนครับ คุณผู้ฟังครับตอนนี้บน Facebook ของเรามีกลุ่มชื่อว่าภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์นะครับขอเชื้อเชิญทุกคนไปร่วมแจมกันโดยเฉพาะคนที่ชอบใช้ภาษาอังกฤษและอยากหาโอกาสใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับและนั่นคือคำนี้ดีประจำวันนี้ของเราฝากติดตามฟังรายการได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ครับวันนี้ผมบิ๊กบุญไปก่อนนะครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye-opening for your ears.